เจอกับพยาหารวันนี้ที่ E120B นะครับ แคทปั๊มเดิมอยู่นะครับ นี่พามาดูว่า นี่ครับตัวเดิมเดิมเขาก็จะได้กินพิสตันเนี่ยนะฮะนี่โบเดลเขา D63 5V เนี่ยนะครับ นะนี่แต่ของใครเป็นตัวนี้ก็ยังเดิมๆอยู่ นี่ นะแล้วก็จะพามาดูคือจุด วัด pressure ก็ง่ายครับแคทเรานี่นะ มีปลั๊กตรงนี้ วัดได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็น PLV งานตัวนี้ก็ทำการเปลี่ยน control มืออยู่นะครับ เจ้าของได้มาใหม่ วัดสัญญาณแล้วเต้า control หายไปเยอะเลย ก็เลยทำการ เปลี่ยนใหม่ครับตัวนี้ ราคาก็อยู่ที่ 5,000 เนาะ 4,900 ก็ถือว่า 5,000 นั่นแหละโอเค ทั้งสองข้างนะครับของตัวนี้ เดี๋ยวก็จะทำการไล่ระบบอื่นต่อไป ตัวนี้ test ทดสอบขนาดนี้ก่อน E120B ครับผม